ณ ปีรัตนโกสินทร์ทศศักดิ์ 189 ช่วงที่สยามเผชิญศึกใหญ่กับญวน สงครามลามจากลาวลงเขมร ไฟการเมืองลุกไหม้ไปทั่วลุ่มน้ำโขง ในพื้นที่เวียงจันทน์จำปาสักจนถึงสระแก้ว อุบลราชธานี ชาวบ้านหลายพันถูกเกณฑ์ถูกฆ่าหรือไม่ก็ต้องหลบหนี หนึ่งในนั้น คือคำแพงหญิงม่ายผู้สิ้นสามีจากศึก เหลือเพียงลูกน้อย ที่เธอรักสุดหัวใจ นางอุ้มลูกลัดเลาะฝั่งโขง ฝ่าหมอกควันแห่งสงคราม เพื่อข้ามแม่น้ำ มุ่งสู่แผ่นดินสยาม แต่แม่น้ำโขง ไม่ใช่แค่เส้นแบ่งดินแดน มันคือเส้นแบ่งชะตากรรม
ข้ายอมทิ้งบ้าน ทิ้งผีบรรพบุรุษ แต่ข้าไม่อยากทิ้งลูก ไม่อยากให้ตายเพราะสงครามของเจ้า ขอให้เทวดาฟ้าดิน ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา เปิดทางให้ข้าข้ามไปอยู่ฝั่งสยามได้อย่างปลอดภัย ขอให้ลูกข้าอยู่รอด แม้จะต้องแลกด้วยลมหายใจของข้าเอง
คำแพงสูญเสียสิ่งสุดท้ายในชีวิต นางขึ้นฝั่งอย่างคนบ้า กรีดร้องทุบตี แต่กลับได้สายตารังเกียจจากชาวบ้านตอบแทน นางระเบิดความเจ็บแค้น ทุบศาลเพียงตา ทำลายหุ่นเจ้าที่ ที่ชาวบ้านเคารพบูชา ในที่สุด ประชาทัณฑ์ก็ตามมา ร่างของคำแพงจมหาย ใต้แม่น้ำ ใต้ความเกลียดชัง แต่ความตายไม่ได้หยุดเธอ